เอาจริงๆนะพี่ ธุรกิจประกันเนี่ย ผมเคยได้ยินแบบเนิ่นนานแล้วแบบที่แบบมีเพื่อนเป็นคนขายประกันมึงจะไปขายนะ มึงจะไปใกล้เด็กขาดเดี๋ยวเขาขายประกันให้มึงเนี่ยพี่ คือมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อก่อนพี่ก็รู้สึกอย่างนั้นนะตอนที่ไม่มีตังค์อ่ะ
ครับ
ตอนที่ยังไม่มีตังค์อ่ะพี่ก็รู้สึกงั้นนะกลัวมากเลยเดี๋ยวเพื่อนตื้อซื้อเว้ย <laughs> เพราะอะไรพี่ไม่เคยรู้เลยว่าการที่ซื้อประกันไปเนี่ยพี่จะได้ประโยชน์อะไรกับมันอ่ะ
อืม
เข้าใจปะ ก็บอกเฮ้ยช่วยหน่อยว่ะ ตัวเลขขาด ซื้อเนี่ยมันดีก็มันดียังไงล่ะแล้วฉันได้ประโยชน์อะไรล่ะเราไม่เคยรู้เลยจนพี่เข้าสู่วงการประกันเนี่ยพี่ถึงรู้โอ้โหคนหลายๆคนเนี่ย
อ๋อ
พี่อยากไปถ่ายทอดด้วยตัวเองเลยว่าประกันมันมีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ
ครับผม
ส่วนการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่คุณ
อ๋อ
นะคะ เรามีเป็นตัวแทนของบริษัทเพื่อไปให้ความรู้นะคะเพื่อให้ไปถ่ายทอดประโยชน์ของกรมธรรม์ที่คุณจะสร้างกับเราเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ
ครับผม อ๋อ ผมจับประเด็นได้ละอย่างที่พี่เปิ้ลพูดเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือ ประกันส่วนใหญ่จะไปเจอ จะไปหาไอ้ยอดนี่คือเหตุผลหนึ่งทำให้คนหนีอ่ะแม้แต่ตัวผมเองถ้ามีเพื่อนขายประกันไอ้นี่มาอีกแล้วเราเตรียมตัวแล้วนะเราต้องหนีนะแต่จริงๆคนที่ขายประกันน่ะต้องมีความรู้เราต้องไปมอบความรู้ให้กับ มุ่งหวังให้เขาเข้าใจว่าประโยชน์ของการทำประกันมันดีอย่างไร
ใช่
ใช่ไหมครับพี่
เป็นความตั้งใจของตัวเองตั้งแต่แรกเริ่มเข้าสู่วงการประกันเลยใช่พี่จะเป็นผู้บริหารที่จะสร้างตัวแทนที่มีคุณภาพ
ประกัน ครับ
ในการนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้ามากที่สุดนะคะให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขกับการวางแผนการเงินกับเรานะคะไม่ใช่ไปเอาประโยชน์กับเขา
อื
สร้างความอึดอัดกับเขา
ม
นั้นเราสร้างความสุขในการส่งมอบกรมธรรม์ที่มีคุณค่าเราจะสร้างตัวแทนที่มีคุณภาพสูงอย่างวันนี้ที่อาจารย์บอลบอกว่าอาจารย์บอลจะอยากเข้าสู่วงการประกันเพราะว่า
อ๋อ ครับผม
เห็นพี่เปิ้ลทำ
ใช่ใช่ครับ
เห็นพี่เปิ้ลทำแล้วขนาดมีธุรกิจเยอะแยะพี่เปิ้ลยังให้ความสนใจเรื่องนี้แล้วพี่เปิ้ลก็บอกว่าถ้าเราอยากรวยถ้าเราอยากได้เงินเราไม่คุยเรื่องการเงินเราจะมีเงินหรือไม่กฎแห่งแรงดึงดูด
โอ้สุดยอดมากเนาะคือในมุมมอง ของผู้ที่จะทำธุรกิจประกันในฐานะที่เป็นตัวแทนเนาะสิ่งที่สำคัญอย่างที่พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นั่นก็คือความรู้ เราจะต้องพัฒนาความรู้เมื่อไหร่ที่เรามีของอ่ะเราปล่อยของให้เขาเราจะมั่นใจ
ค่ะ ถูกต้อง
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่มีของ มั่วๆไปขายคนอื่นสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนอย่างที่พูดมาก็คือขอยอดอย่างเดียวช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ น่ากลัว
ผมรู้แล้วนี่คือทำไมคนถึงกลัวคนขายประกัน
ค่ะ
ในฐานะที่แบบเราเป็นผู้ซื้อ
ค่ะ
ผู้ซื้อประกัน
ค่ะ
เราต้องสิ่งที่เรา
อยากได้อะไรบ้าง
อยากได้ก็คือความเข้าใจ
ถูก
ว่าประกันมันคืออะไรอ่ะ
ถูกต้อง
เอาจริงๆประกันเอาขยายหน่อยพี่เปิ้ลประกันคืออะไรให้ทุกคนได้เข้าใจเลยหลายคนไม่เข้าใจผมเชื่อประกันจริงๆคืออะไร
คือการวางแผนการเงินที่ฉลาดของคน ให้บริษัทมหาชนขนาดใหญ่นะคะมา ประกันความเสี่ยงในชีวิตเรา
ครับผม
นะคะอย่างเช่นการออมสร้างกองมรดกหนึ่งกองคุณต้องการจะสร้างกองมรดกไว้ให้ลูกหลานคนที่คุณรักอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณต้องการ100 ล้านถ้าเป็นนักธุรกิจทั่วๆไปเราต้องหาเงินสด100 ล้านไปใส่แบงก์มันถึงจะมีจริงหรือไม่แต่ถ้าบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ขึ้นมาว่า
อ๋อ
มูลค่า
ครับ
นะคะตัวนี้100 ล้านเนี่ยเป็นทุน100 ล้านเนี่ยเอามาขายลดราคาให้คุณ แค่เดือนหนึ่งไม่เท่าไหร่ปีหนึ่งไม่เท่าไหร่
อ๋อ
คุณก็สามารถมีกรมธรรม์100 ล้านอยู่ในมือแล้วแล้วหักลดหย่อนภาษีได้อีก
ครับ
นะคะแล้วเรื่องสุขภาพ ถามว่าวันนี้เราแข็งแรงดีเราหารายได้เราเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่รู้ด้วยนะว่าเราจะเป็นโรคอะไร
จริงจริงครับ
ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บอลลองนึกดูนะเกิดเป็นโรคร้ายขึ้นมาเราหาเงินก็ไม่ได้
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็สูง แล้วอะไรเกิดขึ้นความกังวลใจมีเต็มไปหมดเลยลูกหลานที่กำลังเรียนอยู่อนาคตก็เสี่ยงเพราะนั้นประกันเรื่องสุขภาพก็สำคัญวางแผนทางด้านการเงินเรื่องกองมรดกก็สำคัญนะคะเป็นความฉลาดรอบด้านของการวางแผนที่ดีก็คือต้องมีประกันเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
หนึ่งในนั้นเป็น solution ที่ดีที่สุดทางด้านการเงิน